วัยรุ่นมาซื้ออะไรกันเนี่ย
ครับ
ซื้ออะไรนะ
เนี่ยครับ
นี่บอกมือเดียวหน้าใส่ข้างไหนอะ
ใส่รถที่บ้านครับ
โอ้โหนี่ก็ร้อยยี่สิบห้าเฮ้ยวัยรุ่นร้อยยี่สิบห้าที่บ้านเรารุ่นอะไร
เรียบร้อยครับ
เว็บร้อยเอาไปเพื่อนไม่ขับร้อยยี่สิบห้าเนี่ย โอ้โหนี่ก็ร้อยยี่สิบห้านี่ก็ร้อยยี่สิบห้าสองคันนี้ขนาดแรงกว่ากัน
นี่ครับ
ทำไมอะทำไมถึงแรงกว่า
รุ่นเดิม
อันนี้โลกอะไร ฮะ
ห้าหก
เอาหกเว้ยห้าหกสตาร์ทไหวไหมเนี่ย
ตันนะครับ
ตันมือโอ้โห มันเป็นตันมือมันก็สตาร์ทตีนโอ้โห ไปโอเคครับอืมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
ไป โอ้โหซิ่งเลย โอ้โหเดี๋ยวไปดูคลิปตัวเองใน TikTok นะเคยดูเปล่า
เคยครับ
โอ้โห ไปวัยรุ่นวัยรุ่น ทำไมหัวเหมือนกันหมดเลยอ่ะไม่ปวดเดนมั้งไง โอ้โหดูดิไปแล้ว นี่เพิ่งฝึกมาแน่เลยวะเนี่ย